ครับ วันนี้ผมมาเอากล้าที่ให้เขามาเพาะนะครับ นี่นะครับ กล้าที่เขาเพาะไว้ คนละหมู่บ้านกันนะครับนี่ คนละหมู่บ้านกัน เนี่ยครับ ตอนนี้ได้กี่แผงแล้ว นี่ นี่นะครับ แผงที่ออกแล้วก็เรามาถึงรถนี่ก็เราก็จะม้วนๆนะ ม้วนๆใส่แบบนี้เลย นะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นม้วนๆแล้วเป็นแบบนี้นะ เอารถมาสองคันนะครับ เอารถมาสองคัน โน่นอีกคัน นะครับ นี่นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียรอักษรพรรณนานะครับ อันนี้เขาเพาะไว้ของของเรานี่ก็ อันนี้แปลงหนึ่งก็จะมี สองแถว เห็นแกบอกว่า จะใช้สี่แถว สี่แถวกว่า เกือบห้าแถวอะนะครับเนาะ เพราะว่าผมนาสี่ไร่ครึ่งก็ใช้สองร้อยสิบถาด เผื่อไว้นะครับ สองร้อยสิบถาดนี่เผื่อแล้ว เนี่ยครับ ก็เป็นแบบนี้ เขาก็จะเอาน้ำเข้าแบบนี้นะ ที่ที่ตรงข้าง นี่ที่ที่จังหวัดแพร่นะครับ ที่จังหวัดแพร่เขาทำนา เขาจะเพาะกล้าแบบนี้นะครับ ดูเหมืองเขาดิ เห็นไหม นี่น้ำน้ำน้ำเหมืองชลประทานนะครับ น้ำชลประทาน นี่ครับ อ่างชลประทานของ ของเขื่อนเมื่อเขื่อนเป็นเขื่อนขนาดกลาง เขื่อนขนาดกลาง ข้างบนก็จะเป็นเขาอย่างนี้นะฮะ เขื่อนแม่แม่ถางใช่ไหมเขื่อนแม่ถาง จังหวัดแพร่ นะครับ จังหวัดแพร่เขื่อนแม่ถางนะครับ ก็เขาจะทำเป็นแปลงนี้ อันนี้สามสาม สามแถว หนึ่งสองสาม แต่อยู่ในแถวเดียว แต่มีสามแปลง อันนี้สองแปลง นะครับ ก้าก็จะทำไว้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า วัน นะครับ สิบสี่ สิบห้า วันก็ยาวขนาดนี้เลยนะครับ เตรียมพร้อมปลูกได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยเตรียมพร้อมปลูก วันนี้บรรยากาศโอ้โหอากาศร้อนมากแดด เมื่อกี้ฝนตกนะครับ ก่อนผมมาเนี่ย ฝนมันตก นี่ ตรงที่เขาทำเห็นไหม ตรงที่เขาทำเพาะ เขาจะเอาขี้แกลบมา นี่ขี้แกลบดำเป็นแบบนี้ นี่นะครับขี้แกลบดำ แบบนี้ รถก็จะบรรทุกมานะครับ แล้วก็จะมีเครื่องที่เอามาโรยข้าว ก็จะวิ่ง วิ่งอยู่ในรางเขานะครับ วิ่งอยู่ในรางเขา เห็นไหมรางเขาเนี่ย เขาจะทำแบบนี้ รางให้ให้เครื่องวิ่ง นี่ก็เพาะใหม่อีก นะฮะ ก็เพาะใหม่อีก ตอนที่เพาะใหม่ๆเนี่ยอย่าให้น้ำขังนะครับถ้าน้ำขังเนี่ย กล้านี่จะจะจะเน่าตายเลยอย่าให้น้ำขังแบบนี้ นะครับ ต้องกั้นน้ำไว้ พอกล้ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วค่อยจะเอาน้ำใส่ได้ อันนี้ตัวที่ ที่เป็นเครื่องที่ โรยกล้านะครับโรยกล้า นี่ก็จะวิ่งไปเอากล้าลงนะครับ กล้าถาดลงไปจะมีสายพานสาย สายโซ่ตัวนี้ ขนไป นะครับ ไล่ไปไล่ไปคนก็เก็บวางเก็บวางเอาวางเนี่ยในในร่องนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม มันจะมีร่องตัวเหล็กฉากนี่ ไปถึงก็ให้คนเอาลง จากโน้นไล่มาลงมามามาเอาถาดวางไว้นะครับ ถาดนี่ก็ประมาณสามสิบเซน นะครับรางนี่ก็สามสิบเซน นะครับสามสิบเซนหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ เอาถาด เพาะแล้วก็เอาวางบนนี่วางบนนี่แล้วก็จะมีเครื่องวิ่ง โซ่นี่ก็พาพาถาดไปไปด้านโน้นนะครับด้านหัวนะ ด้านท้ายเออด้านนี้เป็นด้านหัว ด้านโน้นเป็นด้านท้ายนะครับเนาะ ด้านท้าย ก็เรียงเรียงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ ประหยัดพื้นที่นะครับพื้นที่ในการเพาะปลูก เพาะกล้าอันนี้รับจ้างนะครับ เขาจะรับจ้าง รับจ้างเพาะกล้าข้าวโดยตรงนะครับ ไอ้ตรงนาเนี่ยเราเขาก็ต้องตีให้ดินละเอียดนะครับเนี่ย ดินละเอียดปาดให้ราบเลย ให้ราบเรียบอย่าไม่ให้มี มีหลุมมีบ่อ นะครับ เวลาเสร็จแล้วก็ต้องเอารถมาปั่นอีกทีนึง นะครับอันนี้ก็ปลูกไปแล้ว เนี่ยเขาปลูกไปแล้วนะ สวยไหม ที่เขาปลูกอ่ะ ก็สวยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนแกลบนี่เป็นแกลบของขี้เถ้าของไอ้ชานอ้อยนะครับ ชานอ้อยไม่ใช่แกบของไอ้แกบของ ไอ้ไอ้นั้นเปลือกข้าวไม่ใช่นะครับเป็นชานอ้อยนะครับเป็นชานอ้อย แถวนี้เขาก็ปลูกกันละ ทางโน้นสุดไปโน้นก็เป็นข้าวโพดนะครับ โน้นไกลๆนู่นน่ะ นะครับไกลๆโน้นก็เป็นข้าวโพดนะครับนะ ข้าวโพดแล้วก็นามาเป็นนาปลูกข้าว โอ้ยบ้านเขาน้ำดีครับ น้ำดี น้ำนี่อย่าพูดถึงเลย ไหลโลเละเลย <laughs> นะครับเพราะว่าบ้านเขาเป็น นา เหมืองครับ น้ำนี่ออกมาจาก ไอ้เขื่อนขนาดกลางนะครับ เขื่อนแม่ถางนะครับเขื่อนแม่ถาง นะครับขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ เลยบ้านไผ่ย้อยไป ทางโน้นขึ้นไปไกลๆนู่นนะ นะครับ ดูดิข้าว กาสวยไหม เขาก็จะเขียนรหัสของเขาไว้ว่าอันนี้เพาะวันที่เท่าไหร่ นะครับข้าวอะไรนะครับ ข้าวอะไรเพาะวันที่เท่าไหร่เป็นของใคร นะครับ ก็ไอ้ที่กล้าที่มันเป็นแดงๆนะเขาก็คัดออก นะครับ ที่เป็นแดงๆ บางทีก็จะโดนเพลี้ยเพลี้ยไพลนะ เอาไม่ทันก็เพลี้ยมันจะขึ้น นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้แหละนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปถึงโน่นก็ต้องเอาไปลงที่นาผมนะครับ นาผมนู่นอยู่อำเภอเมืองนี่อยู่อำเภอล่องกวางนะ ตำบลน้ำเหล่าอำเภอล่องกวาง ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้มา เพราะทั้งหมดสองอันนั่นก็คือจะได้ ได้เกือบสองร้อยครับร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบถาด แสดงว่ารถผมนี่บรรทุกได้ ตอนนี้ก็ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ประมาณร้อยสี่สิบถาดนะครับ นี่ก็มาวางงี้น้ำก็ย้อยลง เดี๋ยวเราเอาไปเราก็เอาไปลงอีกที นะครับต้องไปคลี่นะครับคลี่ลง เพราะงั้นเดี๋ยวมันก็จะเหลืองหมด นะครับเพราะว่าเขาพันพันพันไปอย่างนี้เนาะ พันอย่างนี้ พันไว้พันไว้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ใช้ลากนะครับนี่ พอไกลๆก็พันพันใส่วางวางบนเนี่ยแล้วก็ลากมานะครับ ตอนนี้เขากำลังพักผ่อนกันอยู่ครับเนี่ย พักผ่อนกันอยู่มันร้อนอากาศร้อนดูฟ้าฟ้าฝน เริ่มมืดมาละ อุ้ยเมื่อกี้แดดแดดจัดเลย เห็นไหมทางโน้นก็เริ่มมืดแล้ว ฮะ เริ่มมืดแล้ว นะครับ ยังไงยังไงก็ติดตามช่องเสถียรอักษรพรรณนาด้วยนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมหายเงียบไปช่วงหนึ่งคือ บางทีมันก็มีงานเยอะครับเนาะ มันก็เหนื่อยไม่รู้จะทำเอาเอาคลิปไหนลง ผมมาทำคลิปผมจะไม่ตัดต่อนะครับ จบคือจบทีเดียวเลย นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสถียรอักษรพรรณนาด้วยนะครับ เพราะว่า ไอ ช่วงนี้ผมว่าก็เริ่มทำนาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มทำนา บางทีก็มีงานสารเพเหระไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองนะครับ
มันตี
ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องเสถียรด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ